เฮ้ยเฮ้ยไดโนเสาร์กินแล้วเฮ้ย
กินตัวนี้ดีกว่าสีแดงงำ
เฮ้ ย เฮ้ย
โอ้ยมันรอดไปได้ยังไงตัวนี้โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
อมสินดอรี่ เด็กขึ้นค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆค่ะ วันนี้น้องออมจะมาทำอะไรคะ
อมมือซอและเนื้อเสา
มาโชว์เล่นไดโนเสาร์เก่งมากเลยลูกแม่ไหนดูซิมีตัวอะไรบ้าง
ไหนดูซิ โอ้ยเต็มไปหมดเลย
อันนั้นอะไร อันนี้คืออะไรคะ
ไดโนเสาร์
ไข่ไดโนเสาร์เหรอ อันนี้อะไรคะ
ไดโนเสาร์ใหญ่
ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ๆ มีอะไรอีก อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
ค่ะ
ปลาเหรอไม่ใช่มันคือไดโนเสาร์ว่ายน้ำได้
ปลาไดโนเสาร์ปลา
ไหนมีตัวอะไรอีก อะไรคะ
ช้าง
ช้างเหรอ ไหนแม่ขอดูหน้าช้างหน่อย ไหนแม่ขอดูหน้า อันนี้มันตูดช้างลูก <laughs> ไหนหน้าช้างอยู่ไหน ไหนช้างอยู่ไหน เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> มีตัวอะไรอีกลูก มีอะไรอีก เฮ้ย อันนี้คือตัวอะไรคะ
ไดโนเสาร์
แรดค่ะ
เด็กค่ะ
<laughs> มันคือมันจริงๆมันก็ไม่ใช่แรดอะเนาะ มันชื่ออะไรอะ
ไดโนเสาร์
<laughs> มันชื่อไดโนเสาร์ แม่ก็ไม่รู้นะ อันนี้อะไรอะ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์คอยาว อันนี้อะไรคะ
เสือ
สิงโตค่ะ
เป็นพ่อค่ะ
มีอะไรอีก
ช้าง
ช้างหูช้างเหรอ ช้างไม่กี่ตัวเนี่ย
ใครเนี่ย
เอาไข่ไปไหนแล้วอ่ะ อ้าว ภารกิจตามหาไข่ค่ะ เฮ้ย เจอแล้ว
ใครใคร ไดโนเสาร์
ไข่ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
มีอะไรอีก จะโชว์เพื่อนมีอะไรอีก ฮะ ช้างเหรอคะ ช้างเยอะจังเลยที่บ้านน้องออมเนี่ย ไหนซีบ้าอยู่ไหน
อยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอ
ซีบ้าอยู่ไหนคะ
นั่นไงอยู่ซีบ้าอยู่ตรงนั้น
<laughs> มันไม่ได้มองซีบ้าอยู่ไหน
ดูดี
เอ้ย เจอแล้วเหรอ เจ๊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 ซีบ้าเล่นอะไร เล่นสไลเดอร์เหรอ โอ้ซีบ้าเล่นสไลเดอร์เหรอ โอ้
อูดัน ชูดัน
สู้กันเหรอสู้กับใคร
ชูโนเสาร์
ไหนตัวไหน
ตัวนี้
ไหนคะโอ้ จริงเหรอใครชนะ ใครชนะ
ทำไมนะ
เอาชนะเหรอ เอ้ย ตายเลย หล่นเลย
ได้เลย
อุ้ย
น้องไห้น้องไห้
ร้องไห้เลยเหรอ
น้องไห้
มันเจ็บใช่ไหมคะ
เจ็บ
เจ็บแล้วออมเสียทำนะคะไม่โยนนะคะ ออมต้องไม่โยนนะคะ โอเคไหม
จะไม่หา
ทำไมคะ
ไอชินดูโนเสาร์
ออมสินดูไดโนเสาร์พี่ชิโร่ไปเล่นไดโนเสาร์แล้วลูก เร็ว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  <laughs> เร็วไปหาพี่ชิโร่ไปเล่นกับพี่ชิโร่ป่ะ พี่ชิโร่กัดไดโนเสาร์แล้ว วันนี้พี่ชิโร่ออกมาแนะนำตัวนะคะ
ไอชินอมเขียวที่ไหน เดี๋ยวอยู่ที่ไหน
ไหนยีราฟอยู่ไหน
เอา น้องเสา เสาจินโนเสาร์แล้ว
โอ้ยพี่ชิโร่รักออมสินเหรอ ชิโร่รักออมสินเหรอคะ
เชียวเชียว
เฮ้ยเฮ้ยชิโร่กินไดโนเสาร์แล้ว เฮ้ย <laughs>
เป็นเลย
เปื้อนเลยเหรอเช็ดเช็ดสิลูก เฮ้ยเอาเสื้อเช็ดเลยเหรอ สกปรก สกปรกจังเลย
เราทำ
ชิโร่ทำเหรอแล้วออมสินเอาเสื้อไปเช็ดทำไมอ่ะ สกปรกไหม สกปรกไหมคะ
โอเค
โอเคเหรอ สะอาดแล้วโอเค เอ้ย เด็กหายีราฟไม่เจออ่ะ เฮ้ย <laughs> อันนี้คือตัวอะไรลูก
ยับ
ยีราฟค่ะ
ยับ แม่คะ
คะ
ชู
ชิโร่เหรอคะโอ้โหทำไมพี่ชิโร่ทำไม
เราน้อง
พี่ชิโร่ร้องไห้เหรอใครทำ
พี่คะ
พี่ผาอีกแล้วเหรอพี่ผาทำอีกแล้วเหรอ
หน่อย
ไม่ได้ทำพี่ภูผาไม่ได้มา
น้ำน้ำเชียวน้ำเชียวมาเชียวมาเชียวน้ำมัน เชียว ไม่เชียวน้องให้
ชิโร่ร้องไห้ชิโร่หิวน้ำชิโร่เลยร้องไห้เหรอคะ แล้วทำไมชิโร่ไม่เอ้ยชิโร่กัดเอ้ย ชิโร่กัด
เจ็บ
เจ็บเหรอตีเลยตีพี่ชิโร่เลย ชิโร่ทำน้องชิโร่ไม่ทำน้องนะลูก ชิโร่ไม่ทำน้อง
สุนัขแมวค่ะ
โอ้มา โอเคค่ะมา
เชียวเชียว
ชิโร่ ชิโร่ ชิโร่จะไปไหน
เราอยู่บ้าน แม่ แม่คะ ใจลงหมดเลย
ใครทำ
สิ่งทำมนุษย์เสา
เก็บขึ้นมาลูก
น้องสาวตัวใหญ่ ไดโนเสาร์ ไดโน เสาร์พันแล้ว ยังทำได้ ไม่ทำมาด้วย
ทำเอาสิ่งทำได้แม่ทำไม่ได้ด้วยนะ ทำได้ไหม ให้แม่ช่วยไหมคะ ให้แม่ช่วยไหมคะ
ทีนึง
ออมสินทำไม่ได้ใช่ไหมคะ มาเดี๋ยวแม่สอน นี่ตั้งมันก่อน แล้วเราก็เสียบมันลงไปงี้ปึ๊บเห็นไหมแม่ทำได้
สิ่งทำได้
ออมสินทำไม่ได้แม่ทำได้ค่ะ
โอ้โห
ปากเนี่ยแลพื้นอยู่ไหมเนี่ย สกปรก สกปรกไหม สกปรกไหม อืมล้มหมดเลยไดโนเสาร์ล้มหมดเลย ใครเป็นคนทำแน่
น้องสาวทำ
ใครเป็นคนทำไดโนเสาร์ล้มหมดเลยนะ
เดี๋ยวทำน้องสาว
ยีราฟทำไดโนเสาร์เหรอคะ เหรอคะ
ยับที่ไหน ยับอยู่ที่ไหน ยับอยู่ที่ไหน ยับ ยับ
หาสิหาอยู่ไหนยีราฟอยู่ไหน
ยับอยู่โดด
ไม่เห็นจริงๆหรือแกล้งอ่ะ
ไม่มี
หาสิ
ไม่มี
หาซิอยู่ไหนนะ ยีราฟอยู่ไหนนะ หาเร็ว
ยับนี่ไง
ไหน
ยับ
เฮ้ย อยู่นั่นไง ไปดูซิ ดูซิ เอ้ยเจอแล้วเหรอ เจอแล้วค่ะ
เชียวค่ะ ลูกสาวนี้ที่นี่ ไง
เฮ้ยเอามานี่เร็วเอามานี่เร็ว ไดโนเสาร์ไปแอบเหรอคะ ไดโนเสาร์ไปแอบเหรอคะ
น้องสาวไม่ แอบ
แอบเหรอ
แอบ
อุ้ย
ว้าย ใช่ไหมคะ คืนนี้ค่ะ
อะไรคะ
แม่นั่งนี้ค่ะ
แม่ไม่นั่งค่ะแม่จะอยู่ตรงนี้ค่ะ
แม่วุนนั่งนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ว้ายอิม
ยิ้มไดโนเสาร์ยิ้มถ่ายรูปเหรอคะ
น้องสาวโยยี่
โอ้ไดโนเสาร์ยิ้มกับยีราฟใช่ไหมคะเป็นเพื่อนกันใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ แม่ แม่ แม่เย็น
แม่ไม่เล่นค่ะ
พ่อเย็น
ไปชวนพ่อมาเล่น
พ่อ พ่อเย็นน้องไม่ชินพ่อเย็นน้องไม่ชินพ่อเย็นน้องไม่ชินพ่อเย็น
เล่นอะไรคะ
พ่อเย็นน้องไม่ชินค่ะ
ได้เลยค่ะไปเล่นตรงนู้นไป ไหนเล่นอะไรดี
เย็นหนู
เล่นตรงนี้ดีกว่าโอ้โห โอ้โหเต็มเลย
ไม่ชิน พ่อ ให้ชินซื้อให้
ซื้อให้พ่อเหรอ
ซื้อ ให้อาบอ
โอ้ขอบคุณค่ะ โอ้ยไดโนเสาร์เยอะเลย
เว เว เว
ไดโนเสาร์เยอะเลยมีช้างด้วย
มี ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์โอ้โห
เว เว
โอ้โหเต็มไปหมดเลย
เว เว ชินซื้อให้พ่อ
ขอบคุณค่ะเอาออมสินซื้อให้พ่อเหรอ
เอ้า
ออมสินมีเงินเยอะไหม
ไดโนเสาร์
โอ้โห เต็มเลยอ่ะ
นั่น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 
ว้า กินอะไรคะตัวนี้กินอะไร
ไอ้ชินไดโนเสาร์กินน้ำน้องไหม
ไดโนเสาร์กินต้นไม้
ตายาวตายาว
ต้นไม้ตายเลยอ่ะ
ชินทำได้ ไอ้ทำนี้ ทำนี้
กดลงไปลูกกดลงไป เอ้ยกดเบาๆสิคะ
พอทำมาปอ
ให้ ให้พ่อทำ
นี่ให้พ่อทำนี่ดูนะนี่นะตรงนี้แล้วก็
พ่อวางกับพื้นก่อน
เอา
ใส่นี้
ค่ะพ่อวางกับ
ทำไม่นี่
แล้วก็
พื้นก่อนค่ะ
วางกับพื้นใช่ไหม
วางยังไม่โดนเลยค่ะลูก ใช้มือช่วยแหละ
นิดนึง
ปึ๊บ
<laughs>
เอาใหม่ค่ะเอาใหม่
ข้าวเผา
ชิโร่ ชิโร่มาเล่นดีกว่าเนี่ยเล่นไดโนเสาร์ดีกว่า
ไม่เอาไม่เอา
ชิโร่ ชิโร่มาหาแม่เร็วชิโร่ ชิโร่ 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 ชิโร่มาหาแม่เร็ว ไม่ได้ยินหูตึงหมาหูตึง
ไม่เอาไม่เอากินไม่เอากิน
เฮ้ยเฮ้ยไดโนเสาร์กินแล้วเฮ้ย
กินตัวนี้ดีกว่าสีแดงงำ
เฮ้ ย เฮ้ย
โอ้ยมันรอดไปได้ยังไงตัวนี้โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหกินซีบ้าดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาหัวสู้ด้วยเป็นไงล่ะ
ไม่เอาเลย
กัดคอออมสินดีกว่า
โดนกินแล้วออมโดนกินแล้ว เอ้ย
ไปแล้ว
เอาหนีไปแล้วเอาหนีไปแล้ว เอ้ยเอาคืนมา เอากลับมาค่ะลูก ไปเอามา หูตึงเหรอชิโร่เรียกไม่มา
น้องสาวเสียง น้องสาวเสียง
ฮะ
น้องสาวเสียง
เสียงไดโนเสาร์ ชิโร่กินไดโนเสาร์แล้วออม <laughs> เอ้า แม่ตีขา
ไม่เอาโซ่
ก็บอกพี่ชิโร่ดีๆสิคะ
เห็นได้ไหมคะ
ออมสินเล่นอยู่ค่ะชิโร่ นี่นะคะไดโนเสาร์ของน้องออมสินนะ มีช้าง เต็มไปหมดเลยช้างเนี่ย นี่ก็ช้าง
ไม่เอาไม่เอา
ช้าง ไหนยีราฟอยู่ดิ เฮ้ย ยีราฟอ่ะ เอ้าทำไมมายืนขวางแม่อะคะหลบเลย หลบเลย แม่ตีออมสินนะ ไปนั่งตรงนู้นเร็วแม่นั่งอยู่
นั่งอยู่
นั่นไงเห็นไหมดูเด็กสิ ติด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 ไอเนี่ยมันดุกว่าไดโนเสาร์อีกนะ
ทำมาได้
ทำได้สิคะวางกับพื้นก่อน วางกับพื้นก่อนแล้วกด ไหนดูซิ ทำได้ไหมใจเย็น
ไม่เอาจำได้
ๆนะแม่สอน นี่นะ
เอามันโนเสาร์
อ้าวอยู่กับพี่ชิโร่ไง
เอา
นี่นะ
เสาร์ที่นอนเนี่ยไม่
เอาพี่ชิโร่กินต้นไม้แล้วเฮ้ยชิโร่กินต้นไม้แล้วโอ้ยเฮ้ยชิโร่กัดเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย <laughs> มาแม่สอนนะเอามาให้แม่โอ้ยชิโร่กัดแม่โอ้โอ้
แม่
โอ้โอ้ชิโร่กัดแม่ชิโร่กัดแม่โอ้ยโอ้ย ชิโร่ออมสินช่วยแม่ด้วยค่ะ ออมสินช่วยแม่ด้วยค่ะ
ไม่เอา
ชิโร่ทำแม่ทำไม
เราค่ะแม่ช่วย
ชิโร่ทำแม่ทำไม
นี่นะ
อ้าวทำไมไปเตะพี่ชิโร่แบบนี้
นั่นได้นะชินไม่จีโซ่
โอเคชิโร่กัดแม่ใช่ไหมพอไม่ทำลูกไม่ทำ
ไปไปเลยไปเลย
ไม่เป็นไรค่ะชิโร่ไม่ได้ตั้งใจค่ะ ชิโร่ไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ไม่เอาไม่เอา
<laughs> ไหนเก็บของเล่นเร็วเก็บของเล่นเร็ว เก็บของเล่นได้แล้วค่ะ
ไอ้ชินเล่นอยู่
ออมสินเล่นอยู่เหรอ ออมสิน bye bye พี่ๆเพื่อนๆก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
นี่ bye bye ตรงนี้ แล้วเจอกันใหม่นะคะ เร็วบอกเพื่อนก่อนแล้วเจอกันใหม่นะคะ ออม ออม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แล้วเจอกันใหม่นะคะ
เจอกันไหมคะ
bye bye ค่ะ bye bye ก่อนเร็ว
บ๊ายบายเพื่อน
bye bye เพื่อน